สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระราชทานรางวัลการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกัตตาครั้งที่ 35 ประจำปี 2566 และทรงร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบรุ่น IRC Zero เวลา 17 นาฬิกาขออภัยครับเวลา 15:27 นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังโรงแรมบียอนรีสอร์ทกะตะอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตในการพระราชทานรางวัลการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกัตตาครั้งที่ 35 ประจำปี 2566 ซึ่งสโมสรเรือใบราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์กองทัพเรือสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และจังหวัดภูเก็ตร่วมกันจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณด้านการทรงเรือใบของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงสืบสานงานด้านกีฬาเรือใบให้นักกีฬาเรือใบไทยเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติทรงส่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจแก่นักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่โดยเฉพาะเยาวชนให้ได้ฝึกฝนทักษะและพัฒนาต่อยอดการเล่นเรือใบสู่ระดับสากล ในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานโดยปีนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็นเรือใบใหญ่ 4 ประเภทและเรือใบเล็ก 4 ประเภทมีนักกีฬาจากกว่า 10 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันเช่นญี่ปุ่นอังกฤษและฝรั่งเศสการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกัตตาจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี 2530 ในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษาซึ่งจัดงานในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีมาโดยตลอดปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 9 ธันวาคม 2566 โดยเป็นช่วงการแข่งขัน 5 วัน วันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งในช่วงเช้าวันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ไปทรงเข้าร่วมการแข่งขันในทีมเรือใบรุ่น IRC Zero โดยทรงลงแข่งขันในทีมวายุ หมายเลขเรือ THA 72 ณ หาดกะตะ โดยมีสมาชิกในทีมจำนวน 14 คน ในจำนวนนี้มีอดีตนักกีฬาเรือใบทีมชาติไทยร่วมทีมด้วย โดยทรงทำหน้าที่ต่างๆ ระหว่างการแข่งขันเรือใบเช่น การชักใบเรือ การปรับใบเรือ โดยทรงมีทักษะด้านการบังคับหางเสือ เพื่อให้เรือเล่นไปในทิศทางที่ต้องการ ใช้เวลาในการแข่งขันประมาณ 2 ชั่วโมง 50 นาที การแข่งขันเรือใบรุ่น IRC Zero เป็นรายการแข่งขันเรือใบระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของเรือยอชต์ท้องเดี่ยวที่มีขนาดใหญ่และมีความเร็วที่สุด ได้รับความนิยมทั้งในยุโรป อเมริกา และเอเชีย ซึ่งในประเทศไทยมีการแข่งขันในรุ่นนี้ เฉพาะในการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกาตาโดยในปีนี้มีเรือเข้าแข่งขันจำนวน 4 ลำจาก 3 ประเทศได้แก่ ไทย ออสเตรเลีย และอเมริกา ภูเก็ตคิงส์คัพริกาตาถือเป็นงานแข่งขันเรือใบนานาชาติที่สำคัญของภูมิภาคเอเชีย ทั้งยังรับกับแผนพัฒนาจังหวัดภูเก็ต ปี 2566 ถึง 2570 เพื่อพัฒนามารีนาฮับให้ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลระดับโลก พัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี ซึ่งเป็น1ใน 10 อุตสาหกรรมเป้าหมาย ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคต ทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวมากที่สุดจากกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ซึ่งสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ จากการจัดการแข่งขันได้รับผลสัมฤทธิ์ตามที่คาดหวัง มีเงินสะพัดกว่า 200 ล้านบาทตลอดสัปดาห์การจัดงาน จังหวัดภูเก็ตได้เป็นที่รู้จักในหมู่นักกีฬาและนักเดินทางมากยิ่งขึ้น รวมถึงการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากนักกีฬาเยาวชน ที่ต้องการฝึกฝนทักษะและพัฒนาการเล่นในสนามระดับสากลอันจะเป็นอีกโอกาสสำคัญในการเฟ้นหานักกีฬาเยาวชน เพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาเรือใบต่อไป สำหรับการแข่งขันในวันนี้ทีมเรือใบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 ทั้งในทั้งสองรอบการแข่งขัน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงหล่อพระพุทธสิริโรจนนิคม เวลา 15:15 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่เขตจตุจักรทรงหล่อพระพุทธสิริโรจนนิคมพระพุทธรูปประจำการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยซึ่งจะสร้างขึ้นในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันสถาปนาปีที่ 50 วันที่ 13 ธันวาคม 2565 ผู้บริหารและพนักงานจึงมีความประสงค์จะสร้างพระพุทธรูปขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลและได้พระราชทานนามว่าพระพุทธสิริโรจนนิคมหมายถึงพระพุทธรูปประจำนิคมอันเจริญรุ่งโรจน์และเป็นมงคลและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดิษฐานที่ผ้าทิพย์ พระพุทธสิริโรจนนิคมจะสร้างขึ้น 3 ขนาดได้แก่องค์พระขนาดหน้าตัก 50 นิ้ว องค์พระขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว และองค์พระขนาดหน้าตัก 1.2 เซนติเมตร รวมทั้งเหรียญที่ระลึก โดยองค์พระขนาดหน้าตัก 50 นิ้วจะอัญเชิญไปประดิษฐานณอาคารสำนักงานใหญ่การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และองค์พระขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว จะประดิษฐานณสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมทั่วประเทศทั้งนี้องค์พระขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว และองค์พระขนาดหน้าตัก 1.2 เซนติเมตร และเหรียญที่ระลึก เปิดให้พุทธศาสนิกชนสั่งจอง และร่วมบริจาคเพื่อไว้สักการะบูชาด้วย โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หน่วยงานที่ขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมของประเทศ โดยการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรม เพื่อการจัดสรรพื้นที่สำหรับโรงงานอุตสาหกรรม ให้เข้าไปอยู่รวมกันอย่างมีระบบ และสามารถดำเนินกิจการต่างๆที่จำเป็น หรือเป็นประโยชน์แก่การดำเนินงาน รวมถึงเป็นการขยายขอบเขตการพัฒนาพื้นที่ จากภาคอุตสาหกรรมสู่ภาคบริการ อาจจะเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของประเทศ เป็นการเพิ่มพูนมูลค่าการลงทุนของภาคอุตสาหกรรม เพื่อสนับสนุนความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน ควบคู่กับการจัดการสิ่งแวดล้อม และการกระจายความเจริญทางเศรษฐกิจ และอุตสาหกรรมไปสู่ภูมิภาคของประเทศอย่างสมดุล
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One โรงเรียนทุ่งสุขลาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์ที่จังหวัดชลบุรี วันนี้เวลา 20 นาฬิกาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนทุ่งสุขลาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียนซึ่งมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 1,600 คนได้น้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To be Number One มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้วิสัยทัศน์สร้างสรรค์ทางความคิดสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจพัฒนาคนรุ่นใหม่เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดมีการจัดตั้งชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One โดยในปี 2565 ชมรม To be Number One ได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศปัจจุบันเป็นชมรมรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 1ส่วนศูนย์เพื่อนใจจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาตนเองและรับฟังปัญหาของสมาชิกทั้งเรื่องการเรียนครอบครัวเพื่อนความรักโดยอาสาสมัครแกนนำได้รับการอบรมจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีและโรงพยาบาลแหลมฉบังเกี่ยวกับการให้คำปรึกษากับวัยรุ่นนอกจากนี้มีกิจกรรมดนตรีนาฏศิลป์ศิลปะเต้นร้องเพลงการทำลูกอมและเจลลี่ชา หญ้าดอกขาวที่สามารถลดอาการอยากบุหรี่เป็นผลิตภัณฑ์เด่นของศูนย์รวมถึงการฝึกทักษะอาชีพพร้อมกันนี้ทรงฟังการกราบทูลรายงานผลการดำเนินโครงการ To be Number One ระดับประเทศที่มีผลสำเร็จทำให้เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการมีอัตลักษณ์ทางสังคมเป็นที่ยอมรับและชื่นชมเช่นการมีจิตอาสากล้าพูดกล้าแสดงออกมีภาวะผู้นำรวมทั้งทรงฟังการกราบทูลรายงานผลการดำเนินโครงการ To be Number One ซึ่งกำหนดให้เป็นนโยบายของจังหวัดมีรูปแบบการดำเนินงานเพื่อให้สู่เป้าหมายเช่นเยาวชนคนชลบุรีเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดปัจจุบันจังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดต้นแบบระดับเพชรมีสมาชิก To be Number One 359,121 คนคิดเป็นร้อยละ 95 มีชมรม To be Number One 1,669 ชมรม และมีศูนย์เพื่อนใจ 237 แห่ง ในการนี้พระราชทานเข็มแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One และได้พระราชทานเงินแก่เลขาธิการมูลนิธิโครงการ To be Number One โอกาสนี้พระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดชลบุรีศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านบึงซึ่งมุ่งมั่นที่จะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดป้องกันความผิดซ้ำในกลุ่มเสี่ยงพร้อมทางพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One ของโรงเรียนและสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดซึ่งจะนำไปสู่การจัดการปัญหาอย่างเหมาะสม จากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One โดยมี To be Number One Idol ร่วมการแสดงด้วย
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันที่ 5 ธันวาคม 2566 และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาในวันที่ 7 ธันวาคม 2566 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญบันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาถึงวันพรุ่งนี้วันที่ 10 ธันวาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store